บรรยากาศยามแลงนะครับ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ ตอนนี้ก็มีคนกำลังลงหาปลานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมๆนะครับ ก็จะเห็นคนกำลังหาปลานะครับ แสงไฟนักล่าปลา นักตกเบ็ดนะครับ โอ้ นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแสงไฟคนกำลังมาใส่เบ็ดนะครับ นี่นะครับ ใส่เบ็ดหาปูหาปลานะครับ บางคนก็มาตึกแหนะครับ หาปูหาปลา เดี๋ยวผมสิย่างลงไปเบิ่งนะครับ ว่า ไปถ่ายทำเพิ่นกำลังมาหาปูหาปลานะครับ นี่นะครับ ข้างล่างก็สิเริ่มมืดแล้วครับ แต่ว่าคนที่เพิ่นมาหาอยากหากินทุกมื้อก็สิเหลียวเห็นอยู่นะครับ โอ้ย ก็มีแสงไฟหิมฮีหิมฮีอยู่นะครับ เมื่อกี้นี่เห็นคนลงไปหาปลาผู้หนึ่งนะครับ โอ้ย บรรยากาศดีนะครับมื้อนี้ ผู้ใดอยากมาตกเบ็ดใส่เบ็ดฟรีนะครับ ฟรีได้ตลอดเวลานะครับ นะครับ บรรยากาศยามแลง เสียงกบเสียงเขียดฮ้องครับ นะครับ ก็สิมีคนกำลังลงไปหาปลานะครับ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนะครับ ครับ โอ้ย เพิ่นไปหายามปูยามปลา บางคนก็ไปตึกแหนะครับ หากินนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ